ห้า ที่เที่ยวจังหวัดพังงาที่คุณไม่ควรพลาด หนึ่ง เขาตะปูหรือเจมส์บอนด์ไอแลนด์ เกาะที่มีรูปทรงเป็นตะปู สอง ถ้ำลอด เพลิดเพลินกับการพายเรือผ่านช่องเขา สาม เกาะปันหยี ดินแดนแห่งไข่มุก ที่มีร้านขายไข่มุกสวยๆมากมาย สี่ จุดเช็คอินที่เสม็ดนางชี ที่ร้านเสม็ดนางชีบูติค เพลิดเพลินไปกับอาหารอร่อยๆ ลมเย็นๆ และวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และ ห้า หาดนาใต้ พบกับทะเลสีครามณชายฝั่งอันดามัน ที่มีหาดทรายสีเนื้อที่ละเอียดและนุ่ม ทะเลที่ไม่ค่อยมีใครมา พร้อมกับสามารถนั่งทานอาหารที่ร้านนาใต้ซีฟู้ดที่อยู่ติดทะเล รอติดตามชมคลิปนี้ได้ในวันที่ สิบเก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ